นี่คงเป็นค่าย VTuber ค่ายแรกเลยที่โปรโมท V ด้วยเสียงก่อนที่จะเป็นโมเดล ค่ายอื่นคงไม่ทำกัน Hello ทุกท่านผมคือ BB ทีมงานเบื้องหลังค่าย EBP หรือ eon bigbang project ขอต้อนรับสู่รายการ100วันทำ V นี่คือรายการที่จะบอกเล่าเบื้องหลังการทำค่าย V ของเราขึ้นมาเอง ก็ในวันที่ 4 นะครับผมเมื่อ EP ที่แล้วผมได้พูดเรื่องโลโก้ของค่ายเรา แล้วก็ได้ทำการสัมภาษณ์ CEO ของเราไป งั้น EP นี้เรามาพูดเรื่อง VTuber ของค่ายกันเรามั่งดีกว่า ก็พอดี V ของเราเขาอยากจะมีบทพูดในรายการมั่ง แล้วก็ยังไม่มีบทมาหลาย EP แล้ว เราก็รู้สึกเห็นใจเขา จริงๆเขาแอบจะเชือดคอผม โอเค งั้นวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงเรื่องกำเนิด VTuber ของค่าย EBP กัน เริ่มจากหลังจากที่เรามีแบรนด์ มีโลโก้ มีเพลง และมีช่องทางทางโซเชียลต่างๆแล้ว แล้วก็จำเป็นจะต้องมีหัวใจหลักของค่าย VTuber นั่นก็คือ V และเราก็เลยเริ่มทำโมเดลของ V คนแรกของเรา นั่นก็คือแม่มดเนปจูน เขาเป็นแม่มดดวงดาวแห่งความฝันที่ไม่อาจไปถึงของมนุษย์ และก็เป็นปรปักษ์กับศาสนจักรผู้ควบคุมคนด้วยความเชื่อ แม่มดแห่งดวงดาวตนนี้จึงพยายามจะเปิดเผยความจริงของโลกตามหลักวิทยาศาสตร์ ที่เธอค้นพบ ซึ่งมันขัดกับคำสอนของศาสนจักร เธอจึงถูกตามล่าแล้วก็ หมดอ๋อโอเคลืมไปเลย งั้นวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณเนปจูนแม่มดแห่งดวงดาวกัน ก็ขอเชิญคุณเนปจูนเลยครับผมช่วยเล่าหน่อยว่าความเป็นไปเป็นมาของโมเดลคุณนั้น character คุณนั้นเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าเนปจูน เป็นแม่มดแห่งความฝัน ในอดีตนั้นฉันเคยเป็นเพียงแค่เด็กสาวนักบวชคนหนึ่งที่คอยหาความจริง ก่อนนะ <laughs> ยุคนั้นใครๆก็ตีตาว่าคนที่อ่านออกเขียนได้หรืออัจฉริยะนั้นเป็นแม่มด ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นวี ก็ฉันอยากจะเป็นตัวแทนของเหล่าเด็กๆวัยรุ่น และผู้ใหญ่ที่เคยมีความฝัน แต่ล้มเลิกไปเพราะบางประการ หรือเหตุผลบางอย่าง ให้พวกเขากลับมามองว่า ความฝันคือความทรงจำที่ใครๆก็สร้างขึ้นมาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ มันไม่ได้ดูไร้สาระหรอกนะ มันคือสิ่งที่พวกเราและคุณ ก็เคยทำมันอย่างมีความสุข <laughs> ถึงกระนั้นฉันจึงได้กำเนิดขึ้นมา เป็นแม่มดที่คอยพาเหล่าผู้คนที่เคยมีความฝันนั้น ข้ามสะพานอุปสรรคต่างๆ จนถึงจุดมุ่งหมาย ยังไงก็ฝากกดติดตามกดผลงานหรือชมผลงานของแม่มดคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมเราคงเป็นกลุ่มแรกเลยนะเนี่ยที่ปล่อยเสียง V ออกมาก่อนโมเดล <laughs> โอเคก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคุณแม่มดแห่งดวงดาว V คนแรกของค่ายเราก็ถือว่ามี character ที่และก็ story ที่แปลกใหม่ดีจริงๆ เป็นแม่มดในยุคล่าแม่มด แล้วก็ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกด้วย ซึ่งพยายามจะเปิดเผยข้อมูลที่ขัดกับศาสนจักร แล้วก็พยายามฉีกความเชื่อตามคัมภีร์ ทั้งที่ตัวเองเป็นแม่มดอะ ก็มีเอกลักษณ์น่าสนใจ แล้วคุณว่าไง V คนแรกของเราน่าสนใจไหมครับ ถ้าคิดว่าน่าสนใจก็ รบกวนโปรดติดตามเพื่อรอชมผลงานเดบิวต์ของเธอได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน EP หน้าเราจะพูดเกี่ยวกับอะไรก็รอชมกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็ไปกดติดตามเพจด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ขอบคุณครับ